สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่659นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300นะครับ300 บาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับนี่ครับสมเด็จเก่าๆเลยครับนี่ครับ มีคราบ ผงคราบฝุ่นครับตามซอก น่าจะเป็นลงชาตินะครับสีแดงนะครับ คมลึกเลยนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันครับเป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ ก็มีแตกลายงาครับหมายเลขสองนะครับ แตกลายงาครับ คมครับวงแขนครับเนี่ยคมลึกเลยนะครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่ก็เป็นสมเด็จเหมือนกันครับนี่ครับ มีคล้ายๆคราบ กูนะครับคราบ เก่านะครับหมายเลขสี่นะครับนี่ครับ เนื้อจะออกขุ่นๆนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินเผานะครับเป็นพิมพ์จอบนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ มีพศนะครับ24247กว่าครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ มีรอยจานนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเนื้อดินเผานะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข6นะครับ โลหะเก่านะครับอมแดงอมเขียวนะครับ ด้านข้างมีรอยตะไบนะครับแต่งตะไบนะครับ หมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ ด้านล่างมีตะกรุดนะครับ หมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นยันนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข8นะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ หมายเลข9เป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีนะครับ หมายเลข10ก็เป็นหลวงพ่อกวยนะครับเป็นสภาพใช้องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบหูเชื่อมนะครับหมายเลข11นะครับ12เป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่นกเลี่ยมเก่านะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ13ก็เป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับพิมพ์หนุมานนะครับมีรอย ลงรักปิดทองมานะครับ14นะครับเป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอเนื้อดินนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับหมายเลข14นะครับ หมายเลข15ครับ เป็นพระชัยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับด้านหลังนะครับใต้ฐานอุดครับ คล้ายคลั่งนะครับเก่าแห้งเลยนะครับ หมายเลข15ครับ หมายเลข16นะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่สุขนะครับออกวัดคลองโขมนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ17นะครับเป็นหลวงคูณรุ่นเจริญพรนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ปี36นะครับ หมายเลข18ครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับมีจานครับ ปี17นะครับ คล้ายนวะนะครับออกเขียวๆแดงๆนะครับ มีตอกโค้ดนะครับมีรอยจาดนะครับ19นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดรุ่นแรกนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด รุ่นแรกนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับหมายเลข19นะครับ หมายเลข20นะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ รุ่นงามเอกนะครับเขียนว่างามเอกครับ เนื้ออัลปาก้าเหมือนกันนะครับ สวยนะครับดูครับผมเป็นลอนๆเลยครับ21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงครับ ด้านหลังติดคลั่งนะครับนี่ครับ22นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่เนื้อผงครับ หลังมีจานนะครับ จานยันในไข่น้ำเต้านะครับ23นะครับเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือน ตรงบุญเติมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ คุณแม่บุญเรือนนะครับ 24นะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ หลักล่อนนะครับด้านหลัง เนื้อด้านในจะออกขาวๆเหลืองๆนะครับเก่านะครับ25นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ26นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดพระปางเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หล่อโบราณนะครับ27นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้ออัลปาก้านะครับ ปี08นะครับ28นะครับเป็นพระรอดเลี่ยมเก่านะเป็นพระเนื้อดินนะครับ29นะเป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ มีตอกโค้ดด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านใต้นะครับมีหมายเลขนะครับเนี่ยครับ เหรียญหล่อรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับ30นะครับ เป็นพระถ้ำเสือนะครับพิมพ์ฤาษีนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ นะครับถ้ำเสือนะครับพิมพ์ฤาษีนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ